หนึ่งสิ่งที่จะสร้างความแตกต่างให้กับคุณอย่างแท้จริง มันคืออะไรไลน์นี้มีคำตอบครับ คนไทยจำนวนมากเนี่ยยังไม่เข้าใจว่า how to get what you want พิมพ์ไปนะครับว่าคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการได้อย่างไร how to get what you want ถ้าคุณเข้าใจเดี๋ยวคุณจะไม่เหมือนเดิมตั้งแต่คืนนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ตลอดไปคุณจะไม่เหมือนเดิม I promise you อาจารย์สัญญาว่ามันจะทำให้คุณไม่มีทางไม่มีทางเป็นคนแบบเดิมได้เพียงแต่คุณเนี่ยนำเอาสิ่งที่อาจารย์บอกเนี่ยนำไปใช้ให้เร็วที่สุดและใช้เยอะๆสังเกต สังเกตไหมครับว่า ทำไมคนจำนวนมาก ฟังดีๆนะคนจำนวนมากจึงไม่ได้ซื้อมือถือรุ่นที่เขาต้องการ ทำไมคนจำนวนมากไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้านที่เขาอยากอยู่จริงๆ ทำไมคนมากมายมากมาย ไม่ได้ไปนะเป็นแฟนกับคนที่เขารัก ทำไมคนมากมายไม่ ไม่ได้ไปเที่ยวในเมืองในประเทศในสถานที่ที่เขาอยากไป ไม่ได้กินในสิ่งที่เขาอยากกินไม่ได้ดื่มในสิ่งที่เขาอยากดื่ม ลองคิดดูนะ ถ้าคุณเจอใครก็แล้วแต่ซึ่งแน่นอนว่าพวกเราทุกคนในสมัยก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยมีโอกาสสูงมากนะ ที่เราจะเป็นคนแบบที่อาจารย์กำลังจะบอกคุณ เช่น พวกเขาจะพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ย ฉันอยากจะได้รถเก๋งป้ายแดงสักคันหนึ่งแต่ฉันไม่มีเงิน ฟังดีๆนะฉันก็อยากจะซื้อรถกระบะสักคันหนึ่ง แต่ฉันไม่มีเงินฉันอยากจะซื้อรถ second hand ก็ได้ สักคันหนึ่ง แต่ทำยังไงได้ล่ะฉันไม่มีเงินฉันก็อยากจะไปไปเที่ยวยุโรปเที่ยวอเมริกาเที่ยวญี่ปุ่นเหมือนคนอื่นเขานะฉันอยากจะไปออสเตรเลียไปซิดนีย์ ฉันอยากจะไปแคนาดาฉันอยากจะไปสิงคโปร์ แต่ฉันไม่มีเงิน ฉันอยากจะไป เรียนต่อที่เมืองนอกแต่ฉันก็ไม่มีเงินฉันอยากจะซื้อนะซัมซุงซื้อ iPhone ซื้อสมาร์ทโฟนซื้อยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ แต่จนใจจริงๆว่าฉันไม่มีเงิน คุณเข้าใจไหมว่าคนทุกคนฉันอยากจะซื้อบ้านหลังนั้นมากๆเลยแต่ฉันไม่มีเงิน ทันทีที่คนเราพูดว่าอยากได้อะไร ต้องการอะไร อยากจะเป็นคนแบบไหนอยากจะได้ทำอะไรอยากจะมีประสบการณ์อะไรอยากจะซื้อข้าวของอะไร แต่พวกเขาก็พูด ซ้ำๆว่า แต่ให้ฉันทำยังไงล่ะ ฉันไม่มีเงิน ฉันมีเงินไม่พอ ฉันไม่สามารถฉันไม่มีปัญญาซื้อมันหรอกนี่คือ สิ่งที่เป็น เรียกว่าเป็นกลยุทธ์ที่แน่นอนเลยนะในการที่จะล้มเหลวแล้วก็ไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ความลับอย่างแท้จริงที่อาจารย์จะบอกคุณทุกคน I, I promise you อาจารย์สัญญากับคุณเลยว่าถ้าคุณพูดอย่างที่อาจารย์บอกคุณ มันจะเปลี่ยนสภาวะจิต มันจะเปลี่ยนความคิดมันจะเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกมันจะเปลี่ยนการกระทำไปอย่างสิ้นเชิงอย่างแน่นอน ความลับที่สำคัญมากสำหรับคนไทยทั้งเจ็ดสิบล้านคนคนไทยทั้งเจ็ดสิบล้านคนควรจะเข้าใจสิ่งที่อาจารย์กำลังจะแบ่งปันและบอกคุณกล่าวคือเมื่อคุณพูดว่าคุณ เมื่อคุณพูดว่าคุณอยากได้รถกระบะสักคันหนึ่งคุณช่วยเพิ่มอีกหนึ่งประโยคและฉันตัดสินใจว่าฉันจะเป็นเจ้าของรถกระบะคันนั้นถ้าคุณตัดสินใจฟังดีๆเมื่อกี้นี้คุณเริ่มต้นที่ว่าฉันอยากซื้อรถกระบะแต่ฉันไม่มีเงินแต่ถ้าคุณพูดเพิ่มเติมหรือพูดใหม่ไปเลยว่าฉันตัดสินใจว่าฉันจะเป็นเจ้าของรถกระบะคุณจะไปหาเงินถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณจะเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟนมือถือยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณตัดสินใจจริงๆนะคุณจะไปหาเงินมาคุณจะไปหารายได้คุณจะไปหามันนี่มาเพื่อที่จะไปซื้อมันคุณจะมีปัญญาซื้อมันถ้าคุณอยากได้อะไรก็แล้วแต่แล้วคุณไปถึงจุดที่คุณได้ตัดสินใจคุณก็จะลงมือทำแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นแม้จะต้องใช้เวลาอีกหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนห้าเดือนหกเดือนคุณก็จะไปซื้อไอ้เจ้ามือถือยี่ห้อนั้นมาจนได้เมื่อคุณตัดสินใจแต่คนส่วนใหญ่แค่พูดไปเรื่อยๆอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้อยากได้อันโน้นแต่ไม่เคยเนี่ยไปถึงจุดที่ว่าจริงๆแล้วคุณต้องมีจิตใจที่มีความเด็ดเดี่ยวคุณจะต้องสามารถมีนิสัยนิสัยแห่งการตัดสินใจอยู่เรื่อยๆไม่ใช่เออก็อยากไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะแต่ไม่มีปัญญาว่ะคุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วคุณจะหาเงินก้อนหนึ่งไปเที่ยวมันจนได้มันเป็นจิตใจที่คนละเรื่องเลยกับการที่พูดไปเรื่อยๆฉันอยากได้อันนั้นฉันอยากได้อันนี้แต่ฉันไม่มีเงินฉันไม่มีปัญญาซื้อมันคนไทยทุกคนอาจารย์พูดจริงๆด้วยความรักเลยอาจารย์อยากให้คนไทยเปลี่ยนภาษาที่คุยกับตัวเองหน่อยถ้าเกิดว่าคุณจะพูดว่าคุณอยากได้มันและคุณไม่มีเงินไม่ต้องพูดก็ได้พูดไปเพื่ออะไรใช่ไหมเจ็บปวดเปล่าๆล้มเหลวเปล่าๆแล้วก็รู้สึกสิ้นหวังไม่มีไม่มีนะความทะเยอทะยานความกระตือรือร้นไฟที่จะ take action ที่จะคิดว่าแล้วฉันจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะบรรลุมันพิชิตมันเพราะว่าฉันได้ตัดสินใจแล้ว สมมติว่าเกิดคุณได้ทุนไปอเมริกาแต่คุณขาดนั่นขาดนี่ขาดนู่นขาดหน่อย คุณจะพูดไหมว่าโอเคฉันไม่ไปอ่ะ หรือคุณจะบอกว่าฉันฉันมุ่งมั่นฉันตัดสินใจว่าฉันจะไปและฉันจะทำทุกอย่างที่ฉันต้องทำเพื่อที่ให้ฉันได้ไป ถ้าหากว่าเรามีนิสัยจิตใจคุณสมบัติลึกๆที่เป็นธาตุแท้อย่างนี้นะ มันไม่สำคัญว่าคุณไม่มีเงิน มันสำคัญว่าคุณได้ตัดสินใจและคุณต้องทำทุกอย่าง และในในความหมายที่มันถูกต้อง ตามกฎหมายและถูกถูกต้องทางศีลธรรมด้วยคุณไม่ต้องไปทำเลวอะไรทั้งทั้งนั้น คุณแค่ตัดสินใจ กับบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการจะเป็นจะทำจะมี จะซื้อมัน ก็เท่านั้นแท้ๆแล้วเราเราต้องการจิตใจชนิดนี้ในการดำเนินชีวิต ทุกๆทุกๆปีที่เราโตขึ้นไปเราเราโตขึ้นไปเพื่ออะไร ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีจิตใจที่นะมัน มีปัญญาเข้าใจชีวิตเก่งขึ้นมีปัญญาจริงๆเราแก่ขึ้นไปทำไมถ้าเกิดว่าเรายังคงมีจิตใจที่ เหมือนปีที่แล้วห้าปีที่แล้วสิบ สิบปีที่แล้วบอกว่าฉันไม่มีเงิน สิบปีต่อมาอยากได้อะไรพูดเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเสียใจมากเลยนะ แต่ฉันไม่มีปัญญาหรอกฉันไม่มีเงิน โลกใบนี้ ถ้าหากว่าเราจะพูดแค่นี้ กันไปเรื่อยๆ ฉันไม่มีเงินฉันไม่มีเงินฉันไม่มีแล้วฉันก็เลยทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่คุณต้องทำอะไรบางอย่างแล้วคุณจึงจะมีเงิน จริงไหม คุณต้องคุณต้องดู something คุณต้องคิด แม้กระทั่งบางครั้งอ่ะคุณอาจจะจำเป็นอาจจะต้องไปขอพ่อแม่คุณด้วยซ้ำไป แต่อย่างน้อยคุณก็ได้ทำในสิ่งที่มันทำให้คุณอ่ะบรรลุเป้าหมาย แล้วมันน่าภาคภูมิใจเพราะว่าคุณเป็นนักสู้ คุณคุณเพียรพยายามคุณได้ตัดสินใจ ว่านี่เป็นสิ่งที่คุณเลือกแล้ว คุณเลือกมันจริงๆถ้าหากว่าเราจะได้เลือกมันจริงๆเป็นคนที่เราอยากเป็นจริงๆไม่ใช่เป็นคนที่เราไม่อยากจะเป็นแต่เราบอกช่วยไม่ได้ฉันเปลี่ยนไม่ได้ เราไม่อยากจะเป็นคนเลว เราก็ต้องเลิกเป็นมันซะ ตัดสินใจสิครับตัดสินใจที่จะไม่เป็นคนเลวอีกต่อไป ตัดสินใจที่จะไม่ไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่ดีก็อย่าไปทำมัน แค่ตัดสินใจ ลองคิดดูทุกคนถ้าเกิดว่าคุณเอาไอเดีย เอาจิตใจแบบนี้แล้วคุณคุณไปใช้กับสิ่งที่คุณต้องการอ่ะคุณพิถีพิถันกับมันเลยว่าอันนี้อันเนี้ยมันสำคัญต่อหัวใจของฉันฉันอยากได้มันจริงๆฉันต้องการมันจริงๆมันเป็นสิ่งที่หัวใจของฉันเลือกมันแล้ว แล้วคุณก็ได้ตัดสินใจว่าคุณจะทำทุกทุกวิธีทางที่สง่างาม ที่ถูกต้องถูกศีลธรรม ถูกกฎหมายแล้วคุณก็ได้มันมาคุณก็จะไปมีเงินเพื่อซื้อมันมา มันเป็นแบบนี้ ไม่ว่าคุณอยากจะได้อะไรอ่ะ คุณอยากจะได้นาฬิกา คุณอยากจะได้แก้วแหวนเงินทอง คุณอยากจะได้นะวิทยุ คุณอยากจะได้อะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณเรียนรู้ที่คุณจะใช้จิตใจแบบนี้นะ ว่าคุณได้เลือกสิ่งนี้ คุณได้ตัดสินใจอย่างมั่นคง ว่าคุณจะเอาสิ่งนี้ คุณอาจจะยอมใช้แรงงานบ้าง อาจจะต้องใช้เวลา บอกเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าหากว่าคุณได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว ครั้งแล้วครั้งเล่ากับสิ่งที่คุณต้องการ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ชีวิตลอยไปเรื่อยๆ กล่าวคือเออไม่ได้ช่างมัน ฉันไม่มีเงินฉันแต่วิธีคิดแบบฉันไม่มีปัญญาซื้อมัน ฉันไม่มีเงิน ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย ฉันทำไม่ได้หรอก มันเป็นวิธีที่ ยังไงก็แพ้ แล้วก็ต้องอดทนอย่างมากด้วยนะ กับชีวิตที่ไม่ได้เติมเต็มความฝัน ความปรารถนาของตัวเอง ก็ได้แต่คิดไปว่า แล้วจะทำยังไงได้ล่ะ ก็ตัวฉันไม่มีเงิน ก็คนเราก็จะคิดวนเวียนกันอยู่แค่นี้ ไม่เกิดความเติบโต ไม่สามารถที่จะก้าวหน้า หรือกลายเป็นคนที่ เป็นคนที่ดีขึ้นและดีขึ้นอย่างแท้จริง และอะไร อะไรทำให้คุณดีขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณสมบัติและนิสัย ที่คุณจะตัดสินใจจริงๆ ไม่ได้ตัดสินใจแบบเล่นๆ คุณจะเอาจริง และคุณจะเห็นตัวคุณเนี่ย นะปลดปล่อยศักยภาพมากขึ้น ลงมือทำมากขึ้น แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมีมีเรี่ยวแรง มีพลัง มีไฟ เพราะคุณคุณได้รู้สึกถึงมันว่าเออมันมันคลุกรุ่นอยู่ในการตัดสินใจนั้นน่ะ มันมีพลังงานบางอย่างที่ยอดเยี่ยม คุณสามารถจะเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นจริงๆนะไปเที่ยวในจังหวัดหรือประเทศที่คุณอยากไปจริงๆ ถ้าคุณต้องการมันมากพอก็จงตัดสินใจซะ แต่อย่าอย่าใช้กลยุทธ์เดิมๆ ก็คืออยากไปมากเลยแต่ไม่มีตังค์ ซึ่งจะไม่มีวัน work เลยตลอดไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะที่อาจารย์บอกคุณเลยว่าอาจารย์ไม่ได้เพียงแค่ที่จะแบ่งปันแบบนี้กับคุณนะ แต่อาจารย์ได้กลายเป็นคนเช่นนั้นเลย และอาจารย์ชอบมันมาก เพราะว่ามันดี มันเป็นประโยชน์ มันเป็นมันเป็นจิตใจที่ทำให้คนคนหนึ่งคนน่ะ เข้มแข็ง กล้าหาญและก็ภาคภูมิใจในตัวเอง รู้สึกสามารถเคารพนับถือตัวเองได้ รู้สึกว่าตัวเองอ่ะ เป็นคนที่นะมีค่า เพราะเราทำอะไรได้อีกเยอะเลยเมื่อเราเนี่ยรู้ว่าเราสามารถที่จะ ทำหลายๆอย่างได้ เพื่อไปแลกเปลี่ยนเอามันมา ให้ได้ ดีกว่าที่เราพูดไปเล่นๆสนุกสนานฉันอยากได้นะแต่ฉันไม่มีตังค์ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตแล้วคุณก็จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ได้ กล่าวโดยสรุปแล้วคุณสามารถที่จะได้สิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าหากว่า คุณแน่ใจว่าคุณได้เลือกมันและตัดสินใจว่าคุณจะต้องบรรลุ ผลลัพธ์นี้อย่างแน่นอนแม้จะต้องใช้เวลาอีกกี่วันกี่เดือนคุณก็ยอม ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรคุณก็จะสามารถที่จะกลายเป็นคนที่ success ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยก็อาจารย์ก็ขอ ฝากนะ เคล็ดลับที่มันบอกเลยว่ามันคนไทยทั้งหมดทั้งเจ็ดสิบล้านคนคุณควรฟังคลิปนี้ ทำไมไม่แชร์ออกไปคุณควรฟังคลิปนี้เข้าใจไหม ตาสีตาสาจะเป็นใครไม่สำคัญเขาเป็นคนเขาคือคนไทยอีกคนหนึ่งที่เขาควรจะรู้เรื่องนี้คุณว่าเขาควรจะรู้ไหม สิ่งที่เขาอยากได้แล้วเขาก็เชื่อไปเรื่อยๆว่าเขาไม่มีปัญญาเขาซื้อมันไม่ได้เขาไม่มีทางได้มันมา มันมันน่าเสียดายไหม ใช่ไหม ความรู้บางอย่างความลับบางอย่างมันควรที่จะนะกระจายไปในวงกว้างเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ เขาจะเปลี่ยนไปแล้วคุณจะได้เห็นเลยนะว่าเขามีความสามารถมากขึ้นจริงๆ เขามีความสุขมากขึ้นจริงๆชีวิตเขาดีขึ้น เพราะเขาภาคภูมิใจในตัวเขาไม่ใช่เขารู้สึกรันทดมากเลยที่เขาทำอะไรไม่ได้เลยไม่ได้อย่างเดียวยกเว้นก็คือรอนะไปตามยถากรรมเลยแล้วแต่ชีวิตจะส่งอะไรมาให้ก็นั่นแหละตามบุญตามกรรมซึ่งมันต้องไม่ใช่แบบนี้ มันไม่ควรเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว บอกตรงๆนะว่าถ้าอาจารย์เนี่ย เข้าใจเรื่องนี้นะตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเนี่ย อาจารย์แทบจะเป็น superhuman เลยเพราะอะไรเพราะว่า เราอาจจะแตกต่างกันเพียงแค่รูปร่างหน้าตาแต่ inner inner เราต้องการ inner ที่พิเศษแบบนี้ คุณจะกลายเป็นคนที่มี productivity มีผลผลิตมีผลงานโอ้โหมหาศาลเลยเมื่อคุณเปลี่ยนตัวคุณเองคุณสามารถมีวิธีคิดแบบนี้ คุณรู้ว่าคุณสามารถได้สิ่งที่คุณต้องการได้เมื่อคุณตัดสินใจจริงกับมัน คุณคุณคือพูดง่ายๆก็คือคุณจะเอาจริง กับเรื่องนี้ เท่านั้นแหละแล้วคุณก็จะเห็นเลยว่าตัวคุณเองเปลี่ยนไป จิตใจของคุณเปลี่ยนไปสภาวะจิตของคุณมีพลังอย่างมาก very very powerful นั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องการมัน ถ้าหากว่าคุณอยากได้อะไรคุณช่วยเพิ่ม การเลือกและการตัดสินใจเข้าไป รับประกันเลยว่าคุณ ประสบความสำเร็จแน่นอน ก็คงต้อง ลาไปก่อนในเวลาเพียงเท่านี้นะครับบายบายขอบคุณมากครับ I love you และพบกันในไลฟ์ครั้งต่อไปครับ